Vill du ha kvittot? Vill du ha kvittot? คำนี้แปลว่าคุณจะรับใบเสร็จไหม เราสามารถตอบได้ 2 แบบนะคะ แบบแรกถ้าคุณต้องการที่จะรับใบเสร็จ ก็คือว่าคุณสามารถตอบสั้นๆได้ว่า Ja tack Ja tack แปลว่าเราจะรับใบเสร็จใช่ไหมคะ หรืออยากตอบยาวขึ้นนิดนึงก็บอกว่า Ja, jag kan ta det, tack. Ja, jag kan ta det, tack. Ja, jag kan ta det, tack แปลว่าฉันรับใบเสร็จนะคะสองก็คือว่าถ้าคุณไม่ต้องการจะรับใบเสร็จ ก็ตอบสั้นๆได้เหมือนกันค่ะ เป็น nej tack nej tack หรือ nej, det är bra så, tack. Nej, det är bra så, tack หรือคุณสามารถพูดได้ว่า Nej, du kan slänga det. Nej, du kan slänga det, tack ก็คือคุณสามารถทิ้งได้เลยนะคะ ก็สามารถตอบได้แบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบประโยคที่จะได้ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้นะก็กดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ไว้นะคะ และถ้าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ไม่เขียนบอกกันหน่อยล่ะคะว่ามีประโยชน์กับคุณยังไง คุณอยากได้คำศัพท์ประมาณไหน เขียนบอกมานะคะครูวิจะทยอยทำให้สำหรับคนที่ไม่มีประโยคที่จะได้ใช้พูดในชีวิตประจำวันเลย ครูวิขอแนะนำอีบุ๊ก2เล่มที่ครูวิทำขึ้นมาสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มต้นเตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้ภาษาสวีเดนนะคะ เป็นประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อันแรกก็คือมากกว่า 1,000 วลี และประโยคจำเป็นภาษาสวีเดน แบ่งไปตามสถานการณ์ต่างๆ มีคำอ่านคำแปลให้เรียบร้อยค่ะ และเล่มที่ 2 ก็คือพูด Swedish ในชีวิตประจำวัน เล่มนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มคบหากับคนสวีเดน หรือคนที่มีลูกนะคะ เริ่มมีลูกชาวสวีเดนแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะใช้พูดกับลูก อยากจะใช้พูดกับแฟนจากสามีนะและคนในครอบครัวนะคะ ก็จะเหมาะมากๆเลยนะคะ มีประโยคที่ใช้พูดตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะสั่งซื้ออีบุ๊กก็ทักที่ Line @ครูบีบี และสำหรับใครที่อยากจะเรียนภาษาสวีเดนกับครูบีบีนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ประเทศสวีเดนนานแล้ว หรือเพิ่งจะย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดน หรือเตรียมพร้อมที่จะมาอยู่ประเทศสวีเดน และอยากเตรียมความพร้อมในการเรียนภาษาสวีเดน อยากจะกล้าพูดภาษาสวีเดน ก็สามารถทักที่ Line @ครูบีบีครูบีบีมีคอร์สพูด Swedish ได้ใน 30 วัน เป็นคอร์สกลุ่มเล็กๆนะคะ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน ซึ่งจะเริ่มปลายเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าใครอยากเรียนทักที่ Line @ครูบีบีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ